จะไปไหนมาไหนไม่ใช่ระวังแต่เรื่องโควิดแล้วนะคะ ตอนนี้ฝีดาษลิงคงจะได้ข่าวกันเยอะแล้วล่ะนะ ชาวไนจีเรียอายุ 27 ปีที่เขาอยู่ที่ภูเก็ต เขาได้พักอยู่ที่แถวแถวป่าตองนะคะ แล้วก็พฤติกรรมของเขาก็คือชอบเที่ยว เที่ยวกลางคืน เที่ยวคลับ เที่ยวบาร์ แล้วก็ไทม์ไลน์ของเขาก็คือมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิง 6-7 คน หลังจากนั้นตรวจสอบว่าเป็นฝีดาษลิง แต่หลบหนีไม่ยอมรับการรักษา หลบหนีไปยังไงเขาไปเส้นทางจากป่าตองมากำมะลาเนาะ แล้วก็หายไปเลยโผล่ไปอีกทีไปเจอที่สระแก้ว แล้วเขาก็ไม่ได้ออกประเทศไปธรรมดาเขาว่ายน้ำหนีไปโผล่กัมพูชา และถูกจับได้ที่พนมเปญแล้วค่ะ แล้วก็ยังไงต่อไปไม่ทราบเลย แต่ระหว่างที่เขาหนีเนี่ย เขาได้สัมผัสกับคนราวๆประมาณ100กว่าคนอะ170กว่าคนเลย เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังค่ะ 170 กว่าคนนี้ก็คือเป็นสุ่มเสี่ยงแล้วแหละ ก็เหมือนกับว่าลักษณะของการติดโอไมครอนติดโควิด ที่ว่าใครได้สัมผัสผู้ป่วยก็คือสุ่มเสี่ยง ก็คือต้องรับผิดชอบต่อสังคมเว้นระยะห่าง ดูแลตัวเองก่อน ตรวจสอบตัวเองก่อนนะคะ ว่ามีอาการหรือเป็นหรือไม่ แล้วก็ต้องระมัดระวังคนที่มีโรคประจำตัว มันจะทำให้เป็นอาการหนักจนถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ เราก็ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นทั้งโรคโควิด 2019 เนี่ย แล้วก็ยังจะฝีดาษลิงอีก มันรุนแรงแล้วมันก็น่ากลัวสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัวใครที่มีเด็กแล้วก็คนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่ชราที่อยู่ในบ้านต้องระมัดระวังกันตรงนี้นะคะ แล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมเป็นแล้วแจ้ง แจ้งให้เรียบร้อยรักษาให้เรียบร้อยแล้วก็เก็บตัวเพื่อไม่ให้จะติดกับคนอื่นต่อไปนะคะ ยังไงฝากด้วยค่ะห้องข่าวชาวบ้าน